พี่นนท์ทำว่าวอะไรอ่ะ
ว่าวปักเป้า วันนี้ลมดีที่ไหนมีลมเล่นว่าวบ้างครับผม เดี๋ยวจะทำว่าวปักเป้าให้น้องไดมอนด์วิ่ง วิ่งไหมครับ วิ่งครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาหางยาวมากๆเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วนี่หาง เห็นปะ ดูกองหางดิ น้องไดมอนด์เตรียมวิ่งแล้ว เดี๋ยวดูหางก่อนว่ายาวแค่ไหน นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ชอบใจ ชอบใจใหญ่ หางยาวด้วย หางยาวมาก เดี๋ยว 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 ไดมอนด์เตรียมวิ่งนะ เอาเร็ววิ่ง วิ่งเลย วิ่ง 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 ไปแล้ว หางยาว หางยาว วิ่งแล้ววิ่ง ดูวิ่ง <laughs> ขึ้นยัง นี่ นี่ ไปเร็ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ ขึ้นดีไหมครับ
ดีครับ
นู่น นู่น อยู่นู่น นั่นนะ หางโคตรยาว ดูดิ
หนักกันเล่นโลกมะนาว
แถวบ้านพี่นนท์ลมยังดีอยู่เลย ดูใบต้นตาล ดูใบต้นมะพร้าว เยอะ เยอะ โอ้โห ชักว่าว สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ เก็บว่าวแล้วเหรอ
เก็บว่าวแล้ว
เก็บว่าวแล้วเหรอ ไหนว่าวอยู่ไหน นู่น อยู่นู่น เฮ้ย หางโคตรยาว ขึ้นไปเหมือนงูเลยนะ พี่นนท์ปล่อยไว้ให้พอสมควรนะครับผม สูงเลย ว่าวปักเป้าแบบนี้นะครับผม พี่นนท์สอนทำไปแล้วนะ ไปหาดูกันได้ครับผม ขึ้นดี